สวัสดีค่ะ มาเข้าใจของการช้ำง่ายนะคะ คืออะไร ช้ำเนี่ยนะคะเป็นลักษณะของอาการที่เส้นเลือดฝอยหรือว่าตัวหลอดเลือดดำเนี่ยใกล้ผิวหนังแตกนะคะ ส่วนใหญ่เกิดที่แขนหรือขา เมื่อเลือดนะคะมีการไหลรั่วออกมานะคะ ก็จะเกิดเป็นรอยดำเกิดขึ้น แล้วก็ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะดูดเลือดกับรอยค้ำดังนั้น ก็จะหายไปได้ค่ะ ปัจจัยก็คือคนที่สูงอายุนะคะ เพราะว่าผิวบางทำให้ชั้นของไขมันเนี่ยไม่สามารถที่จะมาปกป้องการกระแทกของหลอดเลือดได้นะคะ ยาต่างๆที่ลดพวกการจับตัวของเลือดนะคะ อย่างเช่นพวกแอสไพริน วาฟารินนะ หรือว่าพวกกลุ่มยา clopidogrel prasugrel นะคะ รวมถึงพวกสเตียรอยด์ต่างๆนะคะ ยิ่งพวกทาหรือหรือว่ากินด้วยนะ ถัดไปก็จะเป็นพวกอาหารเสริมเช่นใบแปะก๊วยค่ะ การชนการกระแทกของนะคะ หรือว่าการมีโรคต่างๆ เช่นพวก autoimmune โรคมะเร็ง การขาดวิตามินนะคะ อย่างวิตามินซีที่สร้างคอลลาเจน วิตามินเคที่ช่วยให้หลอดเลือดแข็งตัว พันธุกรรมนะคะของคนที่มีหลอดเลือดเปราะบาง แล้วก็คนที่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ตับแข็งก็จะทำให้การสร้างโปรตีนแย่ลง ทีนี้เราควรสังเกตค่ะว่าอาการอะไรที่มีต่อความเสี่ยงของการเกิดโรคอื่นๆ อันหนึ่งก็คือการเกิดโรครอยช้ำที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ เช่น บริเวณหลังลำตัวใบหน้าที่เราไม่ทราบสาเหตุ สอง ก็คือว่ามีประวัติเลือดไหลออกมาเยอะและนาน สาม คือช้ำเนี่ยหลังจากเริ่มยาใหม่ๆนะคะได้ไม่นาน สี่ ก็คือว่าครอบครัวมีประวัติที่เป็นเลือดออกได้ง่าย ซึ่งอาการเหล่านี้จะบอกว่าสัดส่วนของการแข็งตัวของเลือดเนี่ยต่ำ มีปัญหาในเรื่องของการมีเกล็ดเลือดหรือว่าโปรตีนเนี่ยมีปัญหานะคะ นอกจากนี้นะคะ อาการที่ยังต้องควรไปพบคุณหมอเลยนะคะ ก็คือการมองเห็นผิดปกติ รอยช้ำเป็นนานกว่า สอง สัปดาห์ รอยช้ำมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดบ่อย มีก้อนนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นรอยช้ำ มีอาการบวมและปวด มีอาการปวดหลังจากที่มีบาดแผลมาแล้วนะคะ หลายวัน มีรอยช้ำเกิดขึ้นบริเวณที่เดิม และรอยช้ำที่หาสาเหตุไม่ได้นะคะ เช่น ไปชนอะไรมาหรือหาปัจจัยเสี่ยงไม่พบ รวมถึงมีเลือดออกผิดปกติ เช่นในปัสสาวะหรืออุจจาระค่ะ ทีนี้ค่ะมาอยู่ที่การป้องกันนะคะ แล้วก็รักษาอาการช้ำนะคะ หนึ่ง แน่นอนเราจะต้องจัดบ้านนั่นเอง ก็คือการให้แสงเข้าถึงตัวบ้าน การจัดของให้เป็นระเบียบ แล้วก็ลดการวางของระเกะระกะนะคะ ให้เดินได้สะดวกไม่ขวางทาง หาผลข้างเคียงของยา ปรึกษาทั้งเภสัชกรหรือคุณหมอนะคะ ที่ให้ยามานะ ถ้ายาทำให้เกิดอาการง่วงนอนหรือง่วงซึมนะคะ ก็ควรระมัดระวังนะคะ แล้วก็ตรวจค่าสายตาการได้ยินหากเริ่มมีปัญหาควรพบคุณหมอทันทีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ